คดีปกครองใกล้ตัวตอนที่ของเราแต่เขาเดือดร้อน เฮ้ย ทำไมกุ้งตายเยอะแบบนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิพี่ หรือว่ากุ้งมันจะตกใจเสียงรถขุดดินของสำราญมันน่ะ เมื่อเช้าฉันผ่านบ่อกุ้งของพวกพี่อ่ำพี่ชา ก็เห็นพวกนั้นบ่นๆเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ไม่ได้การละ ฉันต้องไปถามคนอื่นดูบ้างแล้วว่าเขาเป็นอย่างเราหรือเปล่าอ่ะ
เสียงดังจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่ไม่ไหวเลย
รถขุดดินนี่ไงแล้วรบกวนไปหมดเลยใช่
ใช่ ทำได้ยังไงกันนะฮะ เราเสียหาย
พวกฉันมาขอให้ท่านนายกสั่งให้เจ้าสำราญมันหยุดขุดดินในที่ของมันสักที พวกฉันเดือดร้อนกันไปหมดแล้ว
ใช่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 
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้ว
อ้าว
เดือดร้อน
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ก็กุ้งที่พวกฉันเลี้ยงไว้น่ะสิ ตายกันจะหมดบ่ออยู่แล้ว เพราะเสียงไอ้รถขุดดินเนี่ยแหละ ขุดทีสะเทือนกันไปหมด กุ้งมาตกใจไม่กินอาหารเฉาตายกันเป็นแพ
ขุดตรงไหนก็ไม่ขุดดันไปขุดตรงเนินเขานั่นน่ะ แล้วดูสิต้นไม้ตายหมดเลยน้ำในบ่อตรงเนินเขาก็แห้งเกือบหมดแล้วด้วยเฮ้ยต่อไปจะเอาน้ำที่ไหนมาใช้กันล่ะเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีใครขึ้นไปบนเขาพลัดตกลงมาใครจะรับผิดชอบเล่า
อีกอย่างนะ เล่นขุดกันทั้งวันแบบเนี้ยสงสารพระท่าน จะทำวัดทีก็มีเสียงไอ้รถขุดดินเนี่ยแหละกวนสมาธิอยู่ได้ ขนาดฉันอยู่ห่างๆยังรำคาญเลย
อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปหาข้อมูลวันนี้เลยถ้าเป็นจริงอย่างที่พวกคุณว่าผมจะสั่งให้เขาหยุดขุดทันที
หน่วยงานด้านความมั่นคงในจังหวัดนราธิวาสสั่งทุกด่านในพื้นที่
เว้ย
สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรวจสอบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้า
จู่ๆก็มาสั่งให้หยุดขุดแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆนี่หว่า
ที่คาดว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบประกอบระเบิดเตรียมก่อเหตุอีกหนึ่งคันนะคะหลังจากพบป้ายทะเบียนที่ติดรถประกอบระเบิดเมื่อเช้านี้เป็นของรถยนต์โตโยต้าที่ถูกขโมยจากจังหวัดยะลาเมื่อเดือนก่อนค่ะ
เรื่องอะไร ที่ก็ที่ของเรา แล้วจะขุดดินก็ไม่ให้ขุด อุตส่าห์ขออนุญาตตามกฎหมายแล้ว แบบนี้นายกเทศมนตรีทำไม่ถูกนี่นา คอยดูนะ พี่จะไปฟ้องศาลปกครอง
ในขณะที่การตามหากลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ไหนดูซิ เอ๊ะแต่ในนี้เขาบอกว่าเราทำให้สิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านเสียหายนะพี่เขาถึงให้เราหยุดขุดน่ะ
ก็อ้างกันไปเรื่อยนั่นแหละ ไม่เห็นมีหลักฐานมาให้ดูเลยอ่ะ จะมาบอกว่าขุดดินแล้วทำให้กุ้งตกใจตายมั่งละทำให้น้ำแห้งมั่งละ มันเกี่ยวกันที่ไหน เราขุดในที่ของเราแท้ๆทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยใจเย็นๆก่อนนะพี่นะ
เฮ้ย
เห็นไหมครับ ว่าผมไม่ได้กลั่นแกล้งคุณสำราญเลย ศาลท่านก็ตัดสินตามหลักฐานที่ได้ไปแสวงหาข้อเท็จจริงมาแล้ว การที่คุณขุดดินแล้วทำให้ฝุ่นละอองลงไปในบ่อกุ้งทำให้น้ำเสีย นอกจากกุ้งจะตายแล้วเรายังไม่มีน้ำสะอาดไว้ใช้กันอีกด้วยนะถึงแม้คุณสำราญจะจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับชาวบ้านแต่สิ่งแวดล้อมที่เสียไปเราไม่สามารถชดใช้ได้นะครับ
ครับท่านนายก ต่อไปผมจะคิดถึงส่วนรวมให้มากกว่านี้ ผมก็มัวแต่คิดว่ามันเป็นที่ดินของผมจะทำอะไรก็ได้ ไม่คิดว่าจะทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันเชื่อว่าพวกชาวบ้านเขาคงเข้าใจนะไว้เราไปขอโทษเขากันดีกว่านะ
อืม นั่นสินะ ไว้เราไปกันนะ